สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้แนะนำการพิสูจน์อสมการที่สำคัญนะในวิชาคณิตศาสตร์นั่นนะนะ อสมการนะค่าเฉลี่ยฮาร์โมนิก มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับค่าเฉลี่ย เลขาคณิต ค่าเฉลี่ยเลขาคณิตมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับค่าเฉลี่ยเลขคณิต ค่าเฉลี่ยเลขคณิตมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะ quadratic mean นะ เดี๋ยวเราไปดูข้อพิสูจน์กันนะ แล้วก็ไปดูความหมายของคำว่าค่าเฉลี่ยฮาร์โมนิก เลขาคณิต เลขคณิต แล้วก็ quadratic mean กัน การพิสูจน์ว่านะค่าเฉลี่ยฮาร์โมนิกนะมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับค่าเฉลี่ยเลขาคณิตนะคำว่าค่าเฉลี่ยฮาร์โมนิกนั้นหมายถึงนะ สองส่วน หนึ่งส่วน x บวกหนึ่งส่วน y นะในที่นี้ก็เอา x y เป็นตัวเลขจำนวนจริงบวกนะ การค่าเฉลี่ยฮาร์โมนิกของ x y ก็คือสองหารด้วยหนึ่งส่วน x บวกหนึ่งส่วน y ค่าเฉลี่ยเลขาคณิตก็คือรากที่สองของ x คูณ y แล้วก็เงื่อนไขเท่ากับเป็นจริงเกิดตอนที่ x เท่ากับ y ก็เริ่มต้น หนึ่งส่วน x ลบหนึ่งส่วน y ยกกำลังสองเป็นเลขบวกเสมอมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ อันนี้ก็ยกกำลังสองธรรมดานะ ต่อไปเอาสี่ส่วน x y บวกทั้งสองด้าน ตัวนี้ก็กลายเป็นหนึ่งส่วน x บวกหนึ่งส่วน y กำลังสอง นะด้านนี้ก็เขียนเป็นสองส่วน square root x y กำลังสอง ถอด root ทั้งสองด้านก็ได้เป็นหนึ่งส่วน x บวกหนึ่งส่วน y มากกว่าหรือเท่ากับสองส่วน square root x y เป็นเลขบวกนะ กับเศษเป็นส่วนก็เลยได้ว่า หนึ่งส่วน หนึ่งส่วน x บวกหนึ่งส่วน y นะน้อยกว่าเท่ากับ square root x y ส่วนสอง แล้วก็สองคูณไขว้มาตัวนี้ก็ได้อสมการค่าเฉลี่ยฮาร์โมนิก น้อยกว่าค่าเฉลี่ย เลขาคณิตนะเงื่อนไขเท่ากับเกิดตอนไหนนะ เกิดตรงตั้งแต่แรกนะถ้ามันมันเท่ากันนะก็เป็นศูนย์ นะเพราะ อสมการนี้เงื่อนไขเท่ากับเป็นจริงตอนที่ x เท่ากับ y การพิสูจน์ว่าค่าเฉลี่ย เลขาคณิต นะน้อยกว่าหรือเท่ากับค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็หมายถึงบวกกันหารสองนะ x บวก y หารด้วยสอง นะเราก็เริ่มพิสูจน์เลยนะ root x ลบ root y กำลังสองมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ตัวนี้ก็ยกกำลังสองปกตินะ ลบ นะ root x y ย้ายไปด้านนี้ นะสองย้ายไปหารได้อสมการที่เราต้องการแล้ว เงื่อนไขเท่ากับเป็นจริงนะเกิดตอนที่ x เท่ากับ y ที่บรรทัดแรกเนี่ยนะ อันนี้ก็เป็นอสมการนะค่าเฉลี่ยเลขาคณิต น้อยกว่าหรือเท่ากับค่าเฉลี่ยเลขคณิต นะต่อไปการพิสูจน์ว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิต น้อยกว่า quadratic mean นะก็หมายถึง x กำลังสองบวก y กำลังสองส่วนสองทั้งหมด ยกกำลังหนึ่งส่วนสองหรือรูทที่สองก็ได้นะ ตัวนี้เรียกว่าค่าเฉลี่ย เลขคณิต ตัวนี้เรียกว่า quadratic mean นะการพิสูจน์นะเราก็อ้าง อสมการค่าเฉลี่ยเลขาคณิต น้อยกว่าหรือเท่ากับค่าเฉลี่ยเลขคณิต ตัวนี้ถอดรูทแล้วก็เหลือ x คูณ y นะสองคูณไขว้มาด้านนี้ นะ บวก x กำลังสองด้านนี้ก็ x กำลังสองด้านนี้เป็น สอง x กำลังสองบวก y กำลังสองด้านนี้ก็เป็น สอง y กำลังสอง ด้านนี้ก็เป็น x บวก y กำลังสอง ย้ายเลขสองมาหารแต่ตัวนี้ยกกำลังสองนี่ด้านนี้ก็ต้องหารที่สองด้วย ยกกำลังหนึ่งส่วนสองทั้งสองด้านได้อาสมการค่าเฉลี่ยเลขคณิตน้อยกว่าหรือเท่ากับค่าเฉลี่ย quadratic mean เท่ากับเป็นจริงเกิด เงื่อนไขแบบเดียวกับอสมการเลขาค่าเฉลี่ยเลขาคณิตนะเท่ากับเป็นจริงตอนที่ x กับ y เท่ากัน สรุปแล้วนะค่าเฉลี่ยฮาร์โมนิก น้อยกว่าหรือเท่ากับค่าเฉลี่ยเลขาคณิต นะค่าเฉลี่ยเลขาคณิตน้อยกว่าหรือเท่ากับค่าเฉลี่ยเลขคณิต ค่าเฉลี่ยเลขคณิตน้อยกว่าหรือเท่ากับค่าเฉลี่ย quadratic mean แล้วก็เงื่อนไขเท่ากับเป็นจริงเกิดตอนที่ x เท่ากับ y สนใจโจทย์ปัญหานะ เสริมความรู้มุ่งสู่คณิตศาสตร์โอลิมปิกนะ มีเรื่องของอสมการให้ดูอีกเยอะนะ แล้วก็หลายตัวแปรนะในคลิปนี้เอาแค่ x y นะมีตัวแปร x y z นะ x หนึ่ง x สอง ถึง xn ก็ไปดูใน playlist ชุดนี้ นะเสริมความรู้มุ่งสู่คณิตศาสตร์โอลิมปิกนะหลัก หลังนกพิราบนะ แล้วก็มีเนื้อหาอื่นๆอีกเยอะนะ Playlist นี้อยู่ที่ไหนนะก็ไม่ต้องต้องไม่ต้องท่องจำอะนะ พิมพ์ชื่อตามนี้เลยนะ Dumrong Tipyotha บวกเสริมความรู้มุ่งสู่คณิตศาสตร์โอลิมปิก ไอ เอ็ม โอ เดี๋ยวก็จะมีสิ่งของมาให้เลือกนะเข้าไปที่ Google นะพิมพ์คำนี้นะ จะมีสิ่งของมาให้เลือกนะ เอาละนะในคลิปนี้ก็แนะนำการพิสูจน์อสมการที่สำคัญนะ ของตัวแปร x และ y นะเน้น x y เป็นเลขบวกนะ ค่าเฉลี่ยฮาร์โมนิกน้อยกว่าหรือเท่ากับค่าเฉลี่ยเลขาคณิต ค่าเฉลี่ยเลขาคณิตน้อยกว่าหรือเท่ากับค่าเฉลี่ยเลขคณิต นะค่าเฉลี่ยเลขคณิตน้อยกว่า quadratic mean สอบจริงก็เอาผลไปใช้เลยนะอันนี้ก็พิสูจน์ให้ดูเพื่อความมั่นใจนะ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ